ดี ไปดิ ดิ อาหารให้นกไปลูกไป ฮะ เดี๋ยวข้าจำได้ข้าเอามาไว้ตรงนี้ โอ้ยังอยู่ยังอยู่นี่โอ้ นี่อาหารสำรอง แน่เดี๋ยวไปให้เจ้านก เจ้าเฮงเฮงกับเจ้าพารวย โอเคนี่โอ้ อาหารสำรองเขา เดี๋ยว โอเค เปิดได้แล้ว โอเคโอ้ สวยยังสวยอยู่ก็เก็บไว้อย่างดี ให้เจ้า เฮงเฮงกับเจ้าพารวย ไปดิไปกับข้าไปลูกไป เดี๋ยวมา ไปด้วยกันแล้ว ไปให้เจ้าเฮงเฮงกับเจ้าพารวย เจ้ามีอาหารเยอะอยู่ ไป ให้มันจังมาที่กรง มันมากรงมันจะได้กินเนาะลูกเนาะ เขามากรงเขาก็จะได้กิน เนี่ย ให้เจ้า เฮงเฮงกับเจ้าพารวย โอ้ปลาพบ ปลาเป็นแพเลยนั่นน่ะ โอ้ปลาผุบปลาโผล่ ปลาเยอะนั่นเป็นห่วง ของปลานะนี่ โอ้ใช่ใช่เป็นแหล่งห่วงปลาเนี่ย ก่อนเขาจะมีจอกมีแหนเต็มแถวนี้ ตอนนี้เขาไม่มีที่พึ่งละไหลไปตามน้ำ เคไป นะฮะเดี๋ยวข้าเอา อาหารให้เจ้า เฮงๆกับเจ้าพารวยกัน พอกลับมาเขาจะได้กินเนี่ยไว้ตรงนี้ เดี๋ยว ยังลงก่อนยังลงก่อนเนาะ ยังลงก่อนลูกนะ ลงก่อน ลงก่อนอยู่หั่นก่อน เอาอาหารให้เจ้า เฮงๆกับเจ้าพารวยก่อน เข้ายังไงดี ค่อยๆ ใส่ไว้ตรงนี้ ใส่ไว้ตรงนี้ เขามาเขาก็ได้กิน นี่เด้อ ไว้ตรงนี้ เจ้ามาเจ้าจะได้กิน เขาได้พึ่งได้กิน เขามาตลอดแหละ เขามาหาเจออาหารนี่เขาก็กินได้ นกตัวไหนก็ได้เด้อไม่ใช่แค่เจ้าเฮงเฮงเจ้าพารวย นกตัวอื่นก็ได้เนาะดีเนาะ นกตัวอื่นก็ได้นะลูกนะ แบ่งให้หมด นกตัวไหนก็ได้ มาเจอ ก็กินได้เลยนี่เปิด เยอะกรงไว้ให้เรียบร้อย เทกรงไว้ให้เรียบร้อย กินนี่เด้อ ไป มาดิไป กลับบ้านเราไปลูกไป กินกาแฟก่อน ไปค่อยมาใหม่ไป ถ้ามีแผนพัฒนาหลายอย่างอยู่ เนี่ยจะเอา สายยาง ลงในพื้นระดับ พื้นดินแล้วเอาดินกลบ เพื่อไม่ให้น้ำขัง ในยาง จะได้ไม่เกิดยุงลาย แล้วก็ได้เซฟ ต้นมะพร้าวอีกในระดับหนึ่ง นี่คืองานเซนไว้ เซนไว้ก่อน เซนไอเดีย ไปลูกไป โอ้ต้นทูน ต้นตูนนั่นนี่โอ้ตูน กินกับตำมะฮุงนี่แซ่บนี่ มาดิมา ดิ ดิเอ้ย ไปกลับบ้านเฮาไป มาเดินเองเองเดินเองเดินเอา ไปข้ากลับละมา กลับบ้านก่อนเร็วเร็วเร็ว กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน โอ้ แป้งเฮาหล่น แป้งหล่น โอ้มะพร้าวต้นนี้ซัดขึ้นมานะ นี่อีกต้นหนึ่งนะปลูกพร้อมกันเลย ซัดงามขึ้นโอ้ ได้กินลูกโยนี่ มะพร้าวเตี้ยนี่ มะพร้าวเตี้ยมะพร้าวเตี้ย เตี้ยวเตี้ยผมว่าดูก่อน รุ่นก่อนแต่เพิ่นว่ามะพร้าวเตี้ย สายพันธุ์นาวานั่น ไหลตามน้ำมา เห็นสองลูกกำลังแตกหน่อ ใส่ปลูกไว้หั่นตุกต้นหนึ่ง นี่ก็ต้นหนึ่งนี่ก็ต้นหนึ่งพร้อมกันเลย ปลูกคู่หนึ่ง สวยงามสวยงามมาดีมา มาลูกมา ดี ดี มา เร็วๆกลับมา มาดี มาดี ช่างมัน เห็นกลับเองของมันมาลูกไปกลับเร็วเร็วเร็วหมาจะฟัดนะเร็ว มาเดี๋ยวหมาจะฟัดเอาเร็วเร็วเร็วกลับบ้านเราเร็ว มาวิ่งวิ่งวิ่งขี้กลัว แมวตัวนี้ขี้กลัวมาก มันเดินจะค่อยๆเดินสังเกต จุดที่เดินก่อน เขาระวังตัวนะลูกนะ เป็นแมวที่ระวังตัว นะลูกนะ โอ้ เก่ง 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 ไป กลับบ้านเฮาไป ไปเร็วเร็ว ลุก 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 ไป ข้าอุ้มไป ข้าอุ้มเอาดีกว่า ถ้าเมา เอ็งเมาแต่เดินนี่ โอ้ ว่าเที่ยงถึงจะได้ถึงบ้าน ถ้าเมาจ้องมองข้างทาง ค่อยเดินทีละก้าวละก้าว บ่ถึงบ้านแน่ เขาว่า <laughs> เมาจ้องมองทางทีละก้าวละก้าว ค่อยๆ เดินนี่ รับรองไม่ถึงบ้าน เที่ยงละ กินข้าวตอนพอดีอะ